ไม่ควรพลาดกับรถสปอร์ตคูเป้ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้นะครับ กับ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe AMG กับตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมด้วยสีเทาพิเศษนะครับ Graphite Grey เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มากันอีกแล้วนะครับ กับ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe คันนี้นะครับ คันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่วิ่งน้อยมากๆนะครับ วิ่งเพียง แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า และมาพร้อมด้วยสีเทาสุดพิเศษนะครับ Graphite Grey ตัวรถคันนี้นะครับบอกว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้อยู่ห้ามพลาดคันนี้นะครับสำหรับตัวรถรายละเอียดนะครับ แน่นอนครับตัว C สองร้อย Coupe นะครับมาพร้อมด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับมาพร้อมด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับพร้อมกับดาว Mercedes-Benz เป็นดาวกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับและที่สำคัญใน C สองร้อย Coupe คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยไฟดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นจากไฟตัวเดิมนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับเพิ่มเติมจากตัวไฟหน้า ไอ โอ เอส คือในเรื่องของการกระจายแสงนะครับตัวนี้นะครับจะมีการทำงานที่ดีมากขึ้นนะครับในส่วนของล้อนะครับในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมด้วยล้อนะครับขนาดถึง
Yes.
สิบเก้า นะครับแต่ว่าในส่วนของลายล้อตัวนี้นะครับเป็นลายในล้อของรุ่นนะครับ ซี สี่สิบสาม Coupe ตัวก่อน Facelift นะครับและในส่วนของด้านข้างนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันประตูนะครับเป็นแบบระบบ Keyless Go Package นะครับที่เราสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็เปิดปิดรถได้เลยนะครับในรุ่นของตัว Sport Coupe พลาดไม่ได้เลยนะครับคือตัวของกระจกนะครับตัวนี้เป็นกระจกแบบ frameless นะครับเสริมหล่อด้วยหลังคาตัวนี้นะครับเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับก็จะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับและในส่วนของการดีไซน์ของ C สองร้อย Coupe ในรุ่นนี้นะครับจะเพิ่มความสปอร์ตเนี่ยที่มากกว่ารุ่นเดิมนะครับเพราะว่าได้มีการตกแต่งตั้งแต่ไฟหน้าตัวพัดกันชนยันถึงไฟท้ายนะครับและส่วนของไฟท้ายนะครับก็ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะสวยงามกว่ารุ่นเดิมๆนะครับและส่วนของฝาท้ายนะครับก็เป็นระบบแฮนด์ฟรีนะครับที่สามารถใช้เท้าเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้ด้วยนะครับและส่วนของห้องเก็บสัมภาระรถด้านหลังนะครับลูกค้าถามว่ารถ C ที่เป็นคูเป้เนี่ยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็จะกว้างขวางเนี่ยพอๆกับรถที่เป็นซีดานเลยนะครับฝาท้ายก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับกับแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง เก้า สปีดนะครับที่จะเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับพร้อมกับประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อครับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ C สองร้อย คันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับเพราะมาพร้อมด้วยเบาะนะครับสีแดง Cranberry Red นะครับสำหรับเบาะสีนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีเข้ามากันเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ C สองร้อย Coupe นะครับการดีไซน์ภายในเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง สาม รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตคลาสสิกแล้วก็เป็นแบบ progressive นะครับในส่วนของหน้าจอกลางตัวนี้นะครับก็เป็นแบบใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับก็จะเพิ่มฟังก์ชันเนี่ยมีตั้งแต่แอป Mercedes มีเข้ามานะครับเชื่อมบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ แต่อย่างเดียวในรุ่นนี้ที่หายไปนะครับคือ Apple CarPlay นะครับในในจอตัวนี้จะไม่มีนะครับแต่ว่าทาง BENZ NK ของเรานะครับก็มี Accessory นะครับลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับตัวรถนะครับแน่นอนนะครับเครื่องเบนซิน พันห้าร้อย ลูกค้าถามว่าอ้าวแล้วจากตัวเดิมเนี่ยเป็นเครื่อง สองพัน แล้วทำไมเหลือเหลือ พันห้าร้อย แล้วจะพอเหรอต้องบอกว่าตัวรถคันนี้นะครับเป็น พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับแล้วก็ยังใส่แรงม้าเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าผสมผสานกับตัวเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ เก้า speed ที่ดีกว่าตัวเกียร์ เจ็ด speed นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวฟังก์ชัน Dynamic Select ด้วยที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับตัวนี้นะครับถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับตัวเครื่องเสียงนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวเครื่องเสียง Burmester นะครับ Surround Sound System นะครับสำหรับตัวเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะ Memory Package นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งได้ถึง สาม ตำแหน่งนะครับ แล้วในส่วนของตัว C สองร้อย Coupe ในรุ่นนี้ครับที่เพิ่มมาตัวนี้คือตัว Belt Feeder นะครับที่เรากดเนี่ยตัว belt เนี่ยก็จะยืดออกมาให้เราด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบนะครับ Active Parking Pilot นะครับที่สามารถจอดรถอัตโนมัติได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าครบครันแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีรถนะครับที่เป็นสีเทา Graphite Grey เป็นสีตัวใหม่นะครับซึ่งหายากมากๆนะครับแล้วตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะครับวิ่งเพียง แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ C สองร้อย Coupe อยู่นะครับห้ามพลาดคันนี้นะครับงบประมาณที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับห้ามพลาดคันนี้นะครับปีใหม่ไมล์น้อยเข้ามาอีกแล้วนะครับกับ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี กับตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีเทาสุดพิเศษนะครับ Graphite Grey กับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งน้อยสุดๆเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ